東京神田秋葉原、御徒町上野鶯谷、日暮里西日暮里田端、駒込巣鴨大塚。
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ JapanX นะคะ ปฏิบัติการเที่ยวญี่ปุ่นแบบสุดๆ และอุ้มก็ยังอยู่ที่โรงแรมมิตซุยการ์เด้นกินซ่านะคะ โอ้โห ใจกลางโตเกียวขนาดนี้นี่ชอบมากๆเลย มอง เห็นวิวทิวทัศน์ และสัปดาห์ที่แล้วอุ้มสัญญาไว้แล้วว่าจะสอนคุณผู้ชมนั่งรถไฟเที่ยวโตเกียวให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวที่โตเกียวแล้วเนี่ย เรา นั่งรถไฟไม่เป็นนี่ โอ้โห ไปไหนยากนะ อุ้มว่าไม่น่าจะรอด แต่ว่าอาหารเช้า น่ากินขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวขอกินก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยไปเริ่มกัน รอแป๊บนึงนะ จากโรงแรมมิตซุยการ์เด้นกินซ่านะคะ ง่ายๆเลยไม่ยาก เดินออกมาจากโรงแรมเลี้ยวขวานะคะ เดินข้ามไฟแดงไป3ไฟแดงก็จะเจอร้านมิสเตอร์โดนัท พอเห็นมิสเตอร์โดนัทปุ๊บให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเดินไปอีกนิดเดียว ข้ามถนนมาก็ถึงสถานีแล้วนะคะ สถานีชื่อว่าสถานีชินบาชิค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ ที่อุ้มจะพาทุกคนนั่งรถไฟเที่ยวโตเกียวกัน รถไฟในที่โตเกียวเนี่ยโหมันมีเยอะแยะมากมายหลายสายมาก แต่ว่าไม่ต้องงงและสงสัยอะไรทั้งนั้น วันนี้เอาแค่เส้นเดียวพอ สาย YAMANOTE LINE เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง นี่เห็นหรือเปล่ามีสายเยอะแยะเยอะแยะดูวุ่นวายไปหมดเลย ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องมายืนงงที่นี่วันนี้เราดูแค่สีเดียวก่อนก็คือสีเขียว สีเป็นสีเขียวอ่อน YAMANOTE LINE จำชื่อไว้นะคะ JR YAMANOTE Line มันจะวิ่งเป็นวงกลมดูสัญลักษณ์ลักษณะของเขาเนี่ยมันจะวิ่งเป็นวงกลมไม่ว่าคุณจะหลงนั่งวนซ้ายกลับวนขวายังไงมันก็มาที่เดิมสายนี้ง่ายมากแล้วก็เป็นสายฮิตเลยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเที่ยวสถานที่เที่ยวที่สถานที่ช้อปปิ้งที่คนไทยชอบมากันเนี่ยนั่งสายเนี้ยสายเดียว จอดถูกป้ายเลย จากชิมบาชินะคะอุ้มจะพาไปสถานีแรกเลยที่เราจะไปเที่ยวกันก็คือสถานีชิบูย่าไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอะไรนั่งเพียงแค่8สถานีเท่านั้นนะคะ8สถานีราคา190เยนเดี๋ยวอุ้มจะสอนดีกว่าว่า มันจะใช้ไอ้ตู้กดเนี่ย เราต้องกดยังไงกันบ้างมาดูโอ้โหนี่มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราไม่ต้องสนใจทางด้านขวามือมุมขวามันจะมีให้กดว่าเป็น English
All fare information will be displayed in English.
นี่นอกจากจะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ยังมีเสียงเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยเราก็กดเลย JR Ticket Line จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นราคาขึ้นที่อุ้มบอกว่าสถานีไปชิมบาชินี่ จากชิมบาชิไปชิบูย่า190 เยนอุ้มก็กด190 เยน มาคนเดียวตรงนี้มันจะมีปุ่มมาคนเดียวมา2คนมา3คนมากี่คนเราก็กดเท่านั้นนะคะนี่ เครื่องมันก็ทอนให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือที่รับตั๋ว นี่เราได้มาแล้วตั๋ว190 เยนที่สำคัญ เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะมีแบงค์มีเหรียญมีอะไรที่นี่รับได้หมด รับได้ทั้งแบงค์พันแบงค์5,000แบงค์หมื่นหรือว่าจะเหรียญ10เหรียญ50เหรียญ100เหรียญ500ใส่ เครื่องมันจะถอดอัตโนมัติเลยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องหาเหรียญโอ้โหประเทศนี้สะดวกมากๆดูเขามีไว้ให้สำหรับคนตาบอดหยอดด้วย ใส่ใจสุดๆอะ ไป เดี๋ยวอุ้มพาไปดูว่า วิธีการที่เสียบตั๋วเข้ารถไฟแล้วจะไปเจออะไรข้างในบ้างไป นี่ตามมาเลย พอเราเข้ามาแล้วนะคะมันจะมีหลายสีเลยเราไม่ต้องสนใจเพราะว่าเส้นของวันนี้ของเราเป็นสีเขียว สาย YAMANOTE LINE เห็นไหมชานชาลาที่4กับ5โอเคไป นี่ไม่ยากเลยสายสีเขียว ชานชาลาที่4ของเราจะไปสถานีชิบูย่ามันก็จะมีเขียนบอกอยู่แล้วว่า for ชินางาวะชิบูย่าแล้วก็ชินจูกุของเราชานชาลาที่4ไปเลยค่ะ เราเป็นคนโตเกียวเราก็ต้องเดินชิดซ้าย มาถึงแล้ว นี่เห็นไหมขนาดขบวนรถไฟยังเป็นสีเขียวเลย จำง่ายมาก YAMANOTE LINE นี่ตอนนี้อุ้มมาอยู่บนรถไฟสาย YAMANOTE LINE แล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะฟังออกหรือเปล่าหรือว่ามันถึงสถานีไหนแล้ว เขามีบอก เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นวงกลมแล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ว่า เราจะไปอีกกี่สถานีถึงจะถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะไป มีภาษาอังกฤษด้วย นี่อันนี้คือลักษณะการวิ่งของ YAMANOTE LINE เป็นวงกลมเห็นไหมเราไม่มีทางหลงเลยตอนนี้อยู่ฮามามัสึโจ อีก18 นาทีอุ้มจะถึงสถานีชิบูย่ามีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นบอก ใกล้ไปปะเนี่ย เดี๋ยวหน้าบาน <laughs> นั่งอยู่บนรถไฟก็อากาศหนาวๆวันนี้อากาศหนาวมากแต่ว่าพอมานั่งที่เบาะ JR แล้วเนี่ยอุ่นมากเพราะข้างล่างเขามีฮีตเตอร์ด้วย นี่แหละคือความใส่ใจของคนญี่ปุ่นชอบจริงๆ
東京神田秋葉原御徒町上野うぐいすの谷日暮里西日暮里田端。
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชิบูย่าแล้ว ไม่ต้องกลัวหลงให้ดูป้ายที่เขียนว่า ฮาจิโกะ Exit ออกตรงนี้แหละ เห็นเปล่า ฮาจิโกะ Exit นี่มาถึงแล้วตรงทางออกฮาจิโกะ Exit นะคะที่อุ้มบอกว่าให้ออกตรงทางออกฮาจิโกะ Exit เนี่ยเพราะว่ามันจะออกไปโผล่ตรง5แยกพอดีเลยจะได้ไม่หลงง่ายมากปะ อย่าลืมชิดซ้ายเหมือนเดิมนะ พอออกจากฮาจิโกะ Exit มานะคะก็จะมาเจอเลยตรงกลาง5แยกชิบูย่าพอดี และนี่ก็คือเจ้าของชื่อคำว่าฮาจิโกะ Exit นั่นเองนะคะนี่เจ้าหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าหมาฮาจิโกะประวัติเขาเนี่ยเป็นเจ้าหมาที่น่ารักมากคือมันจะมารอเจ้านายที่สถานีนี้เนี่ยทุกวันทุกวันจนวันหนึงเนี่ยเจ้านายมันตายไปมันก็ไม่รู้ว่าเจ้านายมันตายมันก็มารอที่นี่ทุกวันจนตัวมันตายไปด้วยเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเอ้ยทางออกตัวเนี้ยเป็นทางออกฮาจิโกะ Exit เพื่อไว้อะไรให้กับหมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นนะคะว่าโอ้โหห้าแยกที่มันพลุกพล่านมีคนเดินวุ่นวายไปหมดเลยที่มันดูว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของโตเกียวไปแล้วเนี่ยคืออยู่ที่ไหน ที่นี่เลยห้าแยกชิบูย่า ด้านหน้าของอุ้มนี่คือห้าแยกชิบูย่าเวลาเขาปล่อยไฟเขียวให้คนเดินข้ามเนี่ยปล่อยทีเดียวห้าแยกเลยแล้วคนก็จะเดินกันพลุกพล่านอลหม่านมากเลยตรงนี้ถ้าใครอยากลองสนุกดีมาได้นะคะ นี่เขาปล่อยแล้ว นี่ดูโอ้โห ปล่อยทีเดียวห้าแยก แค่นั่งดูก็สนุกแล้วอ่ะ นี่เราต้อง in trend อยู่โตเกียวแล้วเราต้องใช้ร่มใส ถ้าเกิดว่าใครอดใจไม่ไหวนะคะอยากจะมาเดินชิบูย่าก็ไม่ต้องกลัวหลงเดินตามซอยต่างๆแล้วก็เดินกลับมาให้เจอสตาร์บัคให้ได้สตาร์บัคที่อยู่ห้าแยกชิบูย่านะเพราะว่าสตาร์บัคเนี่ยถ้าเราหันหลังให้สตาร์บัค ฝั่งตรงข้ามเราก็จะกลับไปใช้ YAMANOTE LINE ได้แล้ว ง่ายๆไม่ต้องกลัวหลง